สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะพามาชมบรรยากาศสดๆนะคะ ของที่ดินสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับนะคะ แปลงนี้นะคะอยู่โซนติดคลองสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับนะคะ เป็นโซนที่เราขายไปหมดแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะอัปเดตล่าสุดนะคะ วันที่ 25 ตุลาคมนะคะ ตอนนี้นะคะ แปลงที่ยังพอมีให้ลูกค้าจับจองนะคะ เหลือแปลงหมายเลข 8 หมายเลข 9 นะคะ ส่วนด้านนี้นะคะขายหมดแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นบรรยากาศสดๆ หน้าแปลงที่ดินนะคะ เดี๋ยวตุ๊กจะพาไปชมหน้าแปลงหมายเลข 8 หมายเลข 9 กันนะคะ หน้าแปลงเราจะปักธงไว้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมกันค่ะ นี่นะคะ ที่ดินที่เราขายนะคะ อยู่ที่สุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับนะคะ หนองจอกกรุงเทพมหานครค่ะ เดี๋ยวตุ๊กจะพาไปชมนะคะ เนี่ยค่ะ นี่เป็นหน้าแปลงที่เราประกาศขายนะคะ แปลงหมายเลข 8 กับเลข 9 นะคะ แปลงนี้ค่ะเนื้อที่ 449 ตารางวานะคะ ราคาตารางวาละ 11,000 บาทค่ะ เนี่ยค่ะ และด้านนู้นนะคะ แปลงหมายเลข 9 ค่ะ เนื้อที่ 449 ตารางวาค่ะ ราคาตารางวาละ 11,000 บาทค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้นะคะ เงื่อนไขของเราก็ง่ายมากๆเลยค่ะ จองเพียง 50,000 บาทเท่านั้นค่ะ คุณก็ได้เป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้แล้วนะคะ หากลูกค้าต้องการซื้อสดนะคะโฉนดเราพร้อมโอนทุกวันนะคะ สนใจติดต่อคุณตุ๊กค่ะ เบอร์โทร 099-221-6289 ค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าปรับถมเคลียร์ลิ่งก็สวยงามเลยค่ะ และอนาคตนะคะทำเลตรงนี้นะคะก็สามารถที่จะเป็นทำเลค้าขายได้นะคะ ถ้าโรงพยาบาลจุดที่ถัดจากเราไปเนี้ยก่อสร้างนะคะ ตรงเนี้ยก็ถือว่าสามารถเป็นทำเลค้าขายได้เลยค่ะ อยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนบดินทร์เดชามากนักนะคะ ด้านหน้านะคะอยู่ติดถนนคอนกรีตค่ะ และด้านหลังนะคะ อยู่ติดถนนลาดยางค่ะ เนี่ยค่ะ นี่เป็นบรรยากาศหน้าแปลงที่ดินนะคะ หากซื้อสองแปลงนี้นะคะ ก็จะสวยงามมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ สนใจรีบติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ